ให้ละแม่เห็นอยู่บ่บัง นี่ เอาทีละโคน อันนี้ก็ได้ละ2 โล
ไผสั่งแหน่
ฮะ
ไผสั่ง
อีเหนือ
ผู้เดียว
โอ้ยข้าสั่งลายโหดอีจัน5 กิโลบกจอย5 กิโล ลายโหดอีลินหมู่นี่ นี่สองสามนานนี่มันเก ไปตกพูนไปตก โอ้พูน พูดเห็นนางแนงนางหน้าดำดำพูด
กินหลาย
น้ำมันก็ไคกว่า น้ำมันก็มีกว่านาเพิ่นอยู่ตั่ว นาเพิ่นแฮ่งแต่หญ้าหลายตั่ว
อย่าให้ข้อห้า จ้ะ น้ำ กล้องกล้อง เอ้า อยู่นอก เดี๋ยวตรงนี้ออกก่อน บอกเลย
บ้า